Smoke Viper A
อือหือครับพี่
เข้าไปแล้ว
ยังไงล่ะ
โอ้ฉันออกไปเร็วกว่าแฟกนิดนึง มันยิงดักเลยอ่ะ
อีกยาก ฉันโดนบ่อย
ไม่อันไม่ดันดันไม่ได้
มาเดี๋ยว
เข้าไปยัง
มันเรียงหน้ากระดานยิง
ลอง
ยัง
หลบไม่ได้วะ
กำลังเข้า แบบเข้าไปทีหนึ่ง
เข้าเต็มตีนะเข้าทุกตัว
โอ้สองคนยิงไม่ตายว่ะเลน่า
หมดเลย
เสก
เดี๋ยวฉันอันนี้นะ บอร์ดมัน
อุ้ยแฟดเข้าไปได้หมดเลยมั้งน่ะ แต่เวลาเฉิดฉาย
ไปดอก
หูหนวกแล้วหูหนวกแล้ว
เออเวลาเฉิดฉายเอ็ด
เก็บเอฟ
นอกซ้ายนอกซ้ายตรงฉัน
เอส
มีดแหละ
ใช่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 
วาร์ปวาร์ป
เอ็ดยูวี่แล้วจังหวะนี้
โอ้ชิต
อุ้ยเสียดาย
โอ้
มันเป็นการแลกเปลี่ยน
พี่ Dew เก่งจังเลยครับ
เก่งเลยครับ
มันเป็นการเสียสละ